เอกสารทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ใน 24 ตู้ตอนนี้นะฮะก็จะเป็นเอกสารในเรื่องของตู้ที่เกี่ยวกับเรื่องกิจการลูกค้านะครับตู้ของที่เกี่ยวข้องกับเอกสารเรื่องการก่อสร้างอันนี้เราก็จะมีการลำดับความเร่งด่วนไว้ทั้งหมดนะครับ
ส่วนใหญ่ 24 ตู้มันจะเป็นเอกสารประเภทไหน
คือที่เราอยากได้เลยนะครับซึ่งเอกสารซึ่งไม่ได้มีที่สำนักงานสตง.เลยนะครับแล้วก็ไม่มีในหน่วยงานราชการก็พวกเอกสารแบบก่อสร้างหรือเราเรียกว่า shop drawing อะไรเงี้ยและเอกสารอื่นในเรื่องของการ ซื้อการระหว่างผู้รับจ้างหลักกับผู้รับจ้างช่วงเอกสารการ ทำงานของวิศวกรจีนวิศวกรไทยแล้วก็รายละเอียดในเรื่องของผลตรวจนะครับเรื่องการตรวจพวกคอนกรีตพวกเหล็กต่างๆที่อยู่ด้านในรวมทั้งเอกสารเปล่าๆถ้ามีนะครับว่าเขาทำเรื่องอะไรบ้างอันนี้เป็นเรื่องนี้ที่สำคัญมากซึ่งจะตอบโจทย์ในเรื่องการสอบสวนครับ
ก่อนหน้านี้เราเคยได้เอกสารอะไรพวกนี้ไปบ้างหรือยัง
เอกสารเหล่านี้เป็นเอกสารที่เรามาค้นหาในเอกสารที่ไม่มีในหน่วยงานของรัฐซึ่งจะอยู่ที่ไซต์งานก่อสร้างครับ
ก่อนหน้านี้ที่ไปค้นที่บริษัทกิจการร่วมค้าค่ะเจอเอกสาร
ได้แล้วจะเป็นเอกสารที่ติดต่อกับทางราชการเป็นหลัก นะครับส่วนเอกสารที่อยู่ในไซต์งานซึ่งแบบก่อสร้างเลยเนี่ยแล้วก็เอกสารเกี่ยวกับเรื่องการร้องขอในเรื่องของการทำกิจกรรมต่างๆในแบบก่อสร้างซึ่งจะอยู่ในนี้ครับ
กังวลไหมคะว่าเอกสารพวกนี้มันอาจจะไม่อยู่แล้วก่อนหน้านี้คือทางเจ้าจีนก็คนเอาไป
อ๋อไม่น่าจะกังวลครับเพราะว่าทางพนักงานสอบสวนทางตำรวจเนี่ยนะเรามีการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดซึ่งเอกสารที่มีการเอาไปเนี่ยได้คืนมาหมดแล้วส่วนเอกสารอื่นๆต้องอยู่ในนี้แหละครับไม่ได้อยู่ที่อื่นครับ ทยอยสอบครับเรียกไปแล้วครับ40 รายก็พรุ่งนี้เป็น10 รายแรกนะครับ
มีใครตอบรับเหรอคะ
อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้ทราบนะเพราะเรามีการส่งตามปกตินะครับ
สอบทุกวันเลยไหมคะ10 คน
วันละ10 วัน4 วัน 40 คนครับ ครับต่อเนื่องกันเลยครับ
จะถามแนวทางการสอบสวน
ก็เดี๋ยวแจ้งให้อีกทีนึง
มีข่าวเรื่องว่าจะมีการเอาความผิดเนี่ยไปให้ตัวคนที่ออกแบบไม่ใช่ตัวของผู้แก้ไขแบบ
อ๋อไม่อันนี้เป็นเรื่องของแนวทางการสอบสวนซึ่งเป็นทั้งระบบนะเพียงแต่ว่าอาจจะมีคนพูดในเรื่องประเด็นต่างๆแต่ท้ายสุดต้องรอผลนะรอผลเป็นหลักก่อนนะครับขอบคุณมากครับ